สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ แม่ตาลสไตล์อีแม่มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่ตาลมีข่าวสารมาแจ้งนะคะ เช่นเคยให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมดนะคะ แม่ตาลขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆเหมือนเคยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสไตล์อีแม่ด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้แม่ตาลด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกท่านจะไม่ได้พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปจากทางช่องค่ะ เช็คเลยนะคะ รับเงิน2เด้งใครมีสิทธิ์บ้างนะคะ ใครมีลูกๆหลานๆนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบนะคะ ฟังแม่ตาลทางนี้เลยค่ะ เรามาเช็คสิทธิ์นะคะ มาเช็คคุณสมบัติกันว่าผู้ปกครองท่านใดนะคะ สามารถรับเงินทีเดียว 2 เด้งนะคะ 600 บาทและ 800 บาท เป็นของกองทุนประกันสังคมนะคะ กระทรวงแรงงานจะให้สิทธิ์แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นะคะ ในระบบประกันสังคม ซึ่งต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วนะคะ ไม่น้อยกว่า 12 เดือน และภายในระยะเวลา 36 เดือนนะคะสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยจะจ่ายให้เดือนละ 800 บาทค่ะ แล้วยังมีอีก 1 กองทุนนะคะ เป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ จะมีกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะ และความมั่นคงของมนุษย์ เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลในส่วนนี้นะคะ จะให้สิทธิ์กับเด็กในครอบครัวยากจน โดยสมาชิกครอบครัวนะคะ มีรายได้เฉลี่ยต่ำกว่า 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะคะ และไม่ได้รับสิทธิ์หรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจะจ่ายให้เดือนละ 600 บาทต่อ 1 คนค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ที่สงสัยว่าตัวเองเป็นผู้ประกันตนนะคะ ว่าบุตรจะได้รับเงินทั้ง2อย่างเลยหรือไม่นะคะ แม่ตาลมีคำตอบให้นะคะว่าสามารถรับเงินทั้ง2อย่างได้เลยนะคะ ต่อบุตร1คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่นะคะ ที่มีมาตรา 33 และมาตรา 39 นะคะ สามารถขอลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรและเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้นะคะ ก็เท่ากับว่านะคะ ผู้ประกันตนได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือทั้ง2ทางนะคะ เดือนละ 1,400 บาทต่อบุตร 1 คนนะคะ ใครนะคะลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้บ้างนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้รับเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้ลงทะเบียนเลยนะคะ ให้ตรวจสอบคุณสมบัติตัวเองก่อนนะคะ ให้ฟังแม่ตาลให้จบนะคะ ให้จบคลิปนี้เลย สามารถตรวจสอบคุณสมบัติตัวเองและบุตรก่อนไปลงทะเบียนนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ที่มีสิทธิ์ในการรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 1 นะคะ ต้องมีสัญชาติไทย 2 นะคะ พ่อแม่ของเด็กต้องมีสัญชาติไทย หรือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ก็ได้นะคะ ท่านใดท่านหนึ่งที่เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ 3 นะคะ เด็กต้องเกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 2558 เป็นต้นไป จนครบ 6 ปีบริบูรณ์นะคะ 4. ต้องอาศัยอยู่กับผู้ปกครองในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยนะคะ อันนี้นะคะแม่ตาลกำลังพูดในหัวข้อเงินอุดหนุนเด็กอยู่นะคะ 5. นะคะไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนนะคะ และสำหรับผู้ปกครองนะคะเมื่อกี้ของเด็กนะคะอันนี้เป็นในการเช็คสิทธิ์นะคะของผู้ปกครองที่จะไปลงทะเบียนให้กับเด็กนะคะ 1. พ่อกับแม่ต้องมีสัญชาติไทยนะคะหรือท่านใดท่านหนึ่งอย่างที่บอกนะคะ 2. เป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในอุปการะอันนี้ในกรณีที่ไม่ใช่พ่อแม่ก็ได้นะคะ 3. นะคะเด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่รวมอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อย คือสมาชิกในครอบครัวนะคะสมาชิกในครัวเรือนที่อาศัยอยู่ติดต่อกันมาไม่น้อยกว่า180วันนะคะภายใน1ปีนะคะ มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีให้นำรายได้ในครัวเรือนนะคะของทุกคนในครัวเรือนมารวมกัน1ปีจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ มีประกันสังคมหรือไม่มีก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะ และรับราชการก็สามารถรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้เช่นกันค่ะสำหรับคุณสมบัตินะคะผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะจากประกันสังคมอันนี้เป็นหัวข้อที่2แล้วนะคะเมื่อกี้พูดไปในหัวข้อแรกก็คือว่าเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะส่วนอันนี้เป็นเงินสงเคราะห์บุตรนะคะสำหรับผู้ที่มีประกันสังคมนะคะ1นะคะต้องเป็นผู้ประกันตนในมาตรา33และ39นะคะโดยไม่รวมกับผู้ประกันตนมาตรา40นะคะ 2. จ่ายเงินสมทบมาแล้วนะคะไม่น้อยกว่า12เดือนภายในระยะเวลา36เดือนนะคะก่อนเดือนที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนค่ะ 3นะคะต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นนะคะ 4. บุตรที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีบริบูรณ์นะคะจำนวนคราวละไม่เกิน3คนนะคะไม่1บ้านนะคะเด็ก1บ้านไม่เกิน3คนนะคะที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ เว้นแต่ผู้ประกันตนเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพนะคะหรือถึงแก่ความตายในขณะที่บุตรนะคะมีอายุแรกเกิดจนถึง6ปีบริบูรณ์นะคะจะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนต่อจนถึง6ปีบริบูรณ์นะคะ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าพ่อกับแม่นะคะคนที่ขอยื่นสิทธิ์ให้เด็กนะคะถึงแก่ความตายนะคะเด็กก็ยังจะได้รับสิทธิ์จนถึง6ปีบริบูรณ์เช่นเดิมนะคะส่วนใครนะคะที่มีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะที่แม่ตาลได้แจ้งไปแล้วนะคะให้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วแม่ตาลจะรีบมาตอบคำถามให้ทุกท่านนะคะเพื่อไขข้อข้องใจนะคะแล้วจะได้ไปลงทะเบียนกันจะได้รับเงินกันในเดือนต่อไปนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียสิทธิ์ตรงนี้นะคะเข้ามาสอบถามแม่ตาลได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ